สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
คุณแมท
แมท
คุณวันนี้คุณจะต้องแดนด้วยนะ
คุณมาเดี่ยวหรือคุณมาคู่
ไม่วันนี้คุณอ่อมคุณอ่อม
คุณออมเอาคุณป่วยเหรอ
คุณเป็นแกงอ่อมวันนี้ก็เลยแบบ
จริงเหรออุ้ยจริงด้วยฉันได้ยินเสียงคุณอุ้ย
อาจจะแบบ <laughs> แต่ว่าไม่ได้เป็นหวัดนะ
คุณมาเป็น คู่หรือมาเดี่ยว
ฉันมาเดี่ยวอยู่แล้ว
เราไม่คู่เลยเรา โซเดี่ยวเหรอ
มาเป็นหมู่คณะละกัน
อ๋อ
มี
ละครเรื่องใหม่
ใช่ละครเรื่องใหม่ด้วยแล้วก็
ไหนเรื่องอะไรฝากสิ
ชื่อเรื่องหวานรักต้องห้ามนะคะ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าเป็นยังไงแล้วก็ดูแบบเป็นหมู่คณะแล้วคุณจะไหวเหรอคุณจะต้องเต้นกลางแดดนะ
พรุ่งนี้แล้วนะ
สบายอยู่แล้วเรามันแบบตัวอึดตัวถึกอยู่แล
พอ้ถึงนับขึ้นปุ๊บได้อยู่แล้ว
ว
นี่เห็นไหม
นี่ เอาเป็นว่าตอนนี้ ต้องพบแพทย์แล้ว
ไม่ไม่ใช่ขาแดนไงไม่ใช่ขาแดนแล้วก็อยู่ในกลุ่มแบบว่ากลุ่มแบบคุณแม่กลุ่มคุณแม่คือมีคุณมิวคุณมากกี้
ฉีดยา อ๋อ
เป็นกลุ่มคุณแม่
เป็นแก๊งแม่แม่เรามาเป็นแบบว่าหมู่คณะแบบนั้น
ใช่เราก็คือมาเป็นแบบเขาเรียกว่าแม่นมแม่นมของแม่อีกทีมาคอยแบบ
คุณมิวลูกสอง
จูงลูกๆคุณนิวลูกสองแล้วก็จูงหนึ่ง
คุณกี้ลูกสอง
ลูกสองแล้วก็จูงหนึ่งช่วยเห็นไหม
จริงป่ะเนี่ยครบสองมือคุณก็ไม่ต้องเต้นแล้วคุณก็โยก
ถูกไหมล่ะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวให้เขาไปพัก
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ